สบายดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้อง <coughs> น้องเนยซาน้องเนยผู้กินต้นบักซีดา เอ้าผู้หนึงได้ใส่ขอดเสือมาแล้วผู้
บ่ดึงเด้
แล่นแล้วผู้เอ้า โอ้ยทำไมน้องเนย
ฮะไปเท่าอีใช้
มาเพิ่มเพิ่มไหมถามว่าตกอีกชั้นเนาะ
เออกูจะไปกินซะนะสุย
อืม
ไว้ก็บ่ถึงกูแท้
พี่มานั่งกินพี่รถ เปิดพัดลม
มาหาแกไปเห็นหนึ่งคน
ป๊าดเจ้าของน้องเนยเอามาบาทนี่ คือว่าหน่วยใหญ่แท้ปะลุงเอ้ยผู้
จนมันบ่แข็งคอหึง
กินบ่เบิดแค้นคอขึ้นคือ
เอาสอบมาให้
เบิด
อืมอืม
เขาคือหมักนะ
อ่าบ่มีขี้มูก
หึ
อ่าเราบ่ได้มีขี้มูก
มีแต่หน่วยใหญ่ๆของน้องเนยเอามานะ
น่าเห็น
ผู้
บ่เลือกคนป่าเหรอ
ป๊าดถึง สมินหน่วยบักใหญ่ได้เบิ่งในกล่องคือหน่วยน้อยๆแต่ว่าความจริงแล้ว
พวกเดียวก็เป็นอะไรแบบ
นี่แบบยาวหน่วยได้ปะ กินเบิดเด้อค่ะบ่กินแล้วแค้นคอขึ้นคือ
เอาหลุดได้เลย อีหยังอันนี้นะ
นมจะเหี่ย
น้ำน้ำดีโด พี่โป้
แต่หมดได้จุดเนาะ
เพกน้อยกะยังนอนอยู่ปะลุงเอ้ยนอนรับปุยๆอยู่ ข้าวเที่ยงแล้วล่ะ แซ่บบ่เนย สบายดีปะลุงงามๆ
สบายป่าลุง
มีแต่ผู้งามๆตาผู้ลูกบ่ลอยกำลังใหญ่
สบายป่าลุง
ไม่เท้าบ่เปียผมให้คืองามแท้
ไปมา
ผมบ่วีเนาะ ผมบ่ได้วีว่าเปียห่ำเบิ่ง
เขาน่ะไปหาแมงแคงนั่นเนาะตามต้นจิกนะ
รถฟางห้ามบ่มีสิ
เออ แต่เก่ามันอยู่แถวใดมาดู
กูปีมันอยู่นั่น กูปีมันตอนฟางก็มีกูปี มันแข่งกันกูกูไปแปลนได้
อืม เขาไปแหย่ใส่ขู่เนาะเนย
ให้เอา
เขาซาเวิร์กก็ได้
อ่ะ มันบ่บ่ให้หาปฏิเขามืออื่นงั้นเบิ่ง
ทางเต้นลายเด้อ
แคบได้ค่ะมันหอม
อันนี้
มา
ไม่ได้เขายัง ปีมันลายเขายังผ่านอยู่แถมนะนอก
แต่เก่าเลยค่ะ นู่น เฮ้ยอย่างนี้มันแปลนมาแล้วนั่นจ้ะ ขึ้นไปเบิ่งท่านู่นนี่เมียพญานูเฮ็ด แปลนเบิดแม่ปูนูเฮ็ด
แม่นบอก
แปลนเบิดแล้วเนาะในทางเขาไปน่ะ เขาทางปลาลงเต่า
มันยังพูดหัวเขา กูเลยบอก กูพ่วงบอก ข้างมันกูกระโดนผม ทำทางก็เที่ยวนะ
ดูอีแบกห้ามทำค้าแบกคนบ้าเฮ้ย
น่าจะแห้งเลย หัวเลยยังง่วงอยู่
ยันเมีย
หัวบ่ง่วงที่บ้าน
จักลงเต่าแน่จักยังแน่ล่ะ
เห็ดควันยา
พอแล้วก็ไปทมอีกแน่ไปทำเกี่ยวเขา
ยังจะขอกับบนชมนะคะ
อือฮึ
มีโอกาสตอนมันโตคนสุ่มได้ได้
มื้ออื่นใช่ก่อน เบาๆ
ไปเกี่ยวเขาเพราะยังอีก
บ่ยังไปฮอดเกี่ยวข้าวเนาะ
ไม่เท่าไปกินได้ไหนไหม
ทำกับบุกิน
ก็
บางเทื่อเรากินเลยค่ะ
ก็ยังติดแต่จริง ยำก็ยังค่าเขียวแล้ว
อาหารแบบ
เราต้นสีดาตัวนี้ไผก็ว่าแซ่บเนาะมันหวาน กินกินต้นอื่นก็บ่แซ่บเท่าต้นนี้เนาะนั่นนั่นนั่นเลยไปหาเห็ดน่ะเนาะงามงามบักสีดาน่ะเหลืองหุ่งอยู่เนาะ
ทำบ่แซ่บ กินมึงอยู่บ่ กินทำบ่แซ่บ ยังบ่เถอต้นของเตง
อืม บ่หวาน
ตัวลูกลูกจะแข็งนะ
อืม
ฮะ มันจะคือหมากกระดูกนี่
ซุกๆแข็ง
อืม
แข็งๆน่ะ
แม่น
เดี๋ยวมักที่ด้านในบ้านน่ะมักที่ด้านในบ้าน
อืมบ่แซ่บ
ก็ยังแข็งอยู่
เอาต้นช่วงชุมพลน่ะเล็กน้อยหลายเด้อ
เอาไป
หนุ่มหนุ่มอยู่แคมหน้าเที่ยงบ่หมดนั่นแหละ
มีบ่
เขาปิดถิ่มน้ำได้ปะได้แล้วบักสีดา
ลูกใครจะมาแก่งแท้
บูดแล้วทะเลเถียงจากว่าเบิ่ง
มาลินบ่ลูกไปสับปิงก็มาบ่ เทียงไต่ลงไปเทียงไต่เทียงเทียงลุงเอียน
มาเบิด อืมแต่แซ่บไม่เนยพานะนั่งเนยคนละครึ่งค่ะ เออหามีดมาพากินน้ำนมเนยก่อน ให้เซียวซิมแน่
มันสิแซ่บนะได้หันเดียวเบิ่ง
อืมแซ่บ
มันอ่อน เอาใหญ่ มาต้นตักคนน่ะบ่ได้ก็ได้หายังบ่ทันได้ถึงแฮง
อืม
ให้ไม่เท่าเลย
บ่คู่ยาคู่พ่อหรอก
อืมให้แอะ
กินหมากเดียว
ใส่ไผ่อยู่นะอืมหวาน
แบบจ้ะ
เนี่ย
ไปนอนตื่น นอนแล้วพอแพ้ก็เอาออกให้นอน ทำมาเลย
ซื้อกินจะบ่ไปโรงเรียนลูกศิษย์นะ
คือกินยังมัน ที่ยังไอ้ผม
ขนม เออ
ไพ่ไปขายมัน
ข้างขาก็
ของหันค่าที่บัที่สว่าง
เฮ็ดเอาน้ำงามงาม
บัที่สว่างเลยบ่
มันสีสว่างแน่บ่
ที่สว่างคนหนึ่งเลย
แม่แม่น่ะก็ไปขายบ่
ไอ้เด็กแม่อีดิอีค่า ขายให้ขนมบ่
ไปขายยัง
ฮะ
ขายขนมบ่เนย
ขายลูกชิ้นเนาะ
ขนม
หาลูกชิ้นไหนสองห่านบ่
ลูกชิ้น ลูกชิ้นนะบ่พาย
มันหมูขายเลย
หมูขายอยู่
คนก็ซื้ออยู่บ่ขนมน่ะ ขนมแบบใดถุงใหญ่นะ
หลายแบบแล้วเนาะ
มันอันนั้นได้ อันใส่อันสอบไปบ่จักก็ขาย
ไปถึง ทาง อันนี้ เขาเราบอกออกเลย สีมันเหลียบ
อันท่วงเพิ่นน้องก็นอนเตียงถึงเมื่อคืนเดียวน้ำตายืดแต่ว่า
เบิ่งเด้อ
เอหลีคือหึงแท้เนาะ
อาจจะกินน้ำข่อย
มันคือหึงแท้
ว่าที่สิไปช่วยอีกนะ
ยายถูกคนบ่เนี่ยถูกช่างบ่นี่
น้องลิ้น สวัสดีครับตื่นหรือยัง
แล้วแล้ว
อืมน้องลิ้นเดี๋ยวไปเอาของมาพี่น้องเลย ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ ซื้อน้ำแล้วก็อุ้ยนั่นเก็บได้ไหมเลยไว้ไว้ <coughs>
มันเอามันมาหนามันมาสิ
ซื้อน้ำให้แล้วก็ลูกชิ้นเนาะ
มันรู้มันเห็นหูจักคือนะเขาเริ่มกิน
โอ้โห
ลงแล้วลงแล้วลง
โอ้ โอ้ยยังบ่ทันได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังบ่ทันเขาได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลงด้วยคือลงด้วยค่ะ
โอ้ยเฮ็ดจังได๋ได้บัดนี้
โอ้ย
เฮ็ดแนวใดชูคือให้มันล้มตลอดแท้
เจ้าคุณเจ้าคุณ
โอ้โอ้ยเพิ่นได้ขนมแล้วพุ่น เฮ้ย
ในขนมมันเงียบ
โอ้ได้ขนมขอบคุณหรือยังขอบคุณหรือยัง
อ่า ถ้าได้เห็นหูตาสับ
อืม
ข้างข้าง
ผู้ผู้สิแกะแล้วผู้โอ้ยหิวแล้วหิวแล้ว
หูคงวิ่งเลย
อืมอืมขนม
โอ้ยหมดแล้วคุณแม่คุณแม่
ขนมฮ้อนเนาะ เอาออกซะจากถุงยางนี่ มันบดอ่า บ่มีหูหิว
กูมันสิ้นตัวนี้นะ เอ๊ะพอก็หลุดออกไป
อืมโถคือเป็นอันนี้ซะ
พอจะยิบต้องเลยใครจะก้อนอย่างเอา
บ่ได้
สีน้อย
เฮียน
มันทองทอยาวกว่านี้
ขอขอคุณขอสันสันมา
ลูกชิ้น
เออกับรถ ใช้ลูกใช้
แรงเอาจะกินเนี่ย
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ขอบคุณพี่จ้าเนาะจ้ะถ้าจำชื่อบ่ผิด
ขอบคุณแม่จ้าหลายๆด้วยจ้าให้แม่จ้าอยู่ดีมีแรงกับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ให้แม่จ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า ถ้าเลยมาพัดเจ็บแขนคือมือเดียว
โอ้
อ่ะอย่าเว้าพร้อมกันเว้าหยังนะผู้หนึงเว้าแหละสิสอนใหม่เด้อบัดนี้คันลีดเว้าแล้วก็เนยหยุดคันเนยเว้าแล้วก็ลีดหยุดบัดนี้
เราต้องการรู้เรื่อง
เออเว้าพร้อมกันแล้วมันบ่ฮู้เรื่องเอาใหม่บัดนี้
นั่นแล้วให้ไปให้ไปผู้หนึ่งไปหาสาม
อ่ะ
ให้ไปไปสองไปสาม
อันเนยเว้าก่อนอันเนยเว้าก่อนนะ
ให้
ขอบ
ขอบคุณแม่จ้าหลายๆด้วยจ้าให้แม่จ้าให้แม่จ้าอยู่ดีมีแรงว่าแข็งแข็งด้วยจ้า
จ้า
ด้วย
อ่าลีดบัดนี้
ให้แม่แกะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ให้แม่จ้าอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยกับเขาเด้อจ้า
อ่าน้องเนยน้องซ่าบัดนี้
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
จ้า อ่าไม่เท้าบัดนี้
กินละลายเด้อหาอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อถึกกล้วยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
จ้า
มันไปจะไปวัดช่อง
นั่นแหล้วมันไปทีนบ่ได้
เอาเอา น้ำได้จักแก้ว ได้หาบ่
ไปจะไปเบิด
ลีด
ให้ไปซองก็ใครกว่า
พอได้บ่ได้เนาะพอได้กินกับแม่น้ำก็ได้ให้มักอันลีดเอาเผือกนี่แหล้วให้ไม่เท้ามักแตง
เอาไปเอาวันติน
อืม
เหรอ
อย่า
ทีมของหมักชิดาค่ะบ
โอ้ของข่อยได้นี่
ก็ได้ แต่คนเดียวบ่ น้ำหน่อย
อืม จับอยู่บ่เนย มันสิเฮียลูกมันสิเฮีย
เย็น
หึ อ่ะไอ้ที่ดูดดูดดูดซะ อ่ะปงลงซะปงลงอ่ะมันสิเฮียเด้อ อืม จับบ่นะซะ
หวาน
หวานบ่
มันตากับไม่เขาได้คือกันบ่
ไม่บ่สั่งนะ
อืม
ไปแล้วเขาก็จัดหายบ่ เขาก็ <coughs> เขาก็ปั่นหายบ่ อืม
เฮ้ยแต่พอมันจะถึงมันขาวนี่ปั่น
อืม
เรียกว่าเขาเห็นแล้วเลย
แน่บักจิดาเขาเป็นมันล่ะ <coughs> หักแก้วหักเบิดเลย ได้ลูกชิ้นแล้วก็ได้น้ำปั้นแล้วก็ได้ขนมเนาะขนม ขนม
ทางมีแต่เลือดตัวในอย่างเดียว
ห้าบาทวะเอาละห้าบาท แซ่บบ่เนย เอาหลอดนี่ไปดูดน้ำบ่เนยอะ เอาหลอดโอวัลตินน้ำบ่เนยไป
แกงหัวมันกินบ่
เอาดู
ดูดบ่
เอาดู
เอาออกหลอดจ้ะลูกเอาออกหลอดเลยเอาเราอยากดูดน้ำบ่จ้ะ
อุ้ยว่าสิกินเด็ก
โอ้เพิ่นแห้งเลือกก่อนเลย อ่านได้ขอบคุณครับไปยังขอบคุณครับก่อน
มันเป็น
อืมเอาลูก
มันที่ว่าแบบว่ามันเผ็ด
กิน อืม
บริเพศอันนี้ให้กระแส
อืมแบบนี้คือนาชาน้ำจะแซ่บ
อืม
กินขนม
จะอิ่มจะสิกินอย่างนั้นอย่างนี้
โอ้ ปวดหัวนะน้องเนยเด้พี่น้องเอ้ย อะหลอดขึ้นยังวะ
แกอย่างเป็น
บ่ยากเออเด้นะ
คือเราฉันแท้
หลอดมันคนละเบอร์คนว่าเอาเบอร์ยาวอ่ะบ่ทันได้ดูดซ้ำอ่ะ อ่ะดูดลองดูดก่อน ขอดูดน้ำเบอร์เนย
ต้องจับไว้
พอละ พอละหายเนยซะ
เขาจะมากิน ตอนแรงกันนะ
เออกินตะแรงน้ำเนยวะ เอาตู้เย็นไว้
ไปกินหมักแดงน้ำหาย
ลูกชิ้นอันไว้กินตอนแรงค่ะลูกชิ้นนะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวไปเด้
ทำมันก็ยุ่งแตงน่ะ
นึกว่า
มันอยู่จ้ะ อยู่นะ
เขามีแต่เลือดแต่ไหนแบบพี่ดา
กินได้เลยไปถิ่มได้เสียดายได้
เออ
คอยบอกเจ้าเขาเอาลายเนาะกินหมากหนึ่งคอยยังอีกเลย
มันซากเก็บไว้กินเด้อ ห้ามถิ่มเด้อบักซีดาเด้อ อย่างน้อยมันมี
มันเห็นจะได้มัน
ห้ามสาตัวได้ลูก
น้ำกินไม่รู้แล้ว
เออ
กินเล่บ่ กินตัวนี้ตะวันบ่ อืมอ่ะขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน อืมขอบคุณครับเก่ง มามา
เอ้ย
นะ
มันมันมัน เราออกแล้วมันหลุดบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกหมูนี่แฮะ
<laughs>
อืม
นายกินบ่น้ำเนยหลีดเนี่ยเราอะเอาอาหารกินซื่อๆได้อะ <laughs>
มันก็จริง
เรียนแล้วก็
เจ้าแบบไหนกัน
อืม
มันแซ่บได้แบบนี้นะ
แซ่บบ่ อืมกิน ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่ให้เด็กๆได้กินอิ่ม
ชิมได้มัน ชิมไม่ได
แต่มีร้อยยิ้มมาหาหน่อยก็ได้กินน้ำ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสบายดีบ๊ายบายป้ามุง
ดีเลยพี่น้อง
บ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบาย